ทำไมจึงมีหลายคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จทั้งที่พวกเขามีโอกาส และแน่นอนว่ามันอาจจะมีอุปสรรค 6 ประการที่ขัดขวางพวกเขาตั้งแต่แรกเริ่ม ข้อแรกครับ ความเย่อหยิ่ง คุณเคยเจอคนที่มีคำตอบมากกว่าคำถามไหมครับ คนส่วนใหญ่อยากเป็นแต่ไม่มีใครอยากทำ ดังนั้นเพื่อที่จะเติบโต เราจะต้องเป็นนักเรียนอย่างเต็มใจซะก่อน ต้องพัฒนาตัวเอง เช่น ฟัง podcast อ่านหนังสือ ฝึกให้บ่อยมากขึ้นครับ คนส่วนมากเนี่ยอยากรวยทั้งนั้นล่ะ แต่พอบอกให้ไปลงมือทำ พอบอกให้ฝึกฝน พวกเขาก็แค่เรียนแต่ไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ และข้อ 2 ครับ ความโง่เขลา และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่มีหลายคนครับ ที่ไม่พร้อมจะเปิดใจท้าทายตัวเอง ให้ทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่มีอคติ ต้องบอกตัวเองว่า ฉันชอบ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่มีเวลา ฉันทำไม่เป็น เป็นต้น ข้อ 3 ครับ หลงตัวเอง เราส่วนมากเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป และห่วงภาพพจน์จนเกินไป พลังงานมากมายถูกใช้ไปกับการทำตัวให้ดูดี แต่กลับขาดพลังงานที่จะสร้างผลงานที่แท้จริง นอกจากนั้น ความหลงตัวเองเกินไป ยังไม่ใช่สัญญาณของปัญญาที่แท้จริงด้วย 4. ความกลัว ความกลัวเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่คนส่วนมากเนี่ยจินตนาการว่าอาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นก็ได้ แล้วเราก็เผลอไปจดจ่อกับสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิด ภาพนั้นจะฉายซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในใจ จนเราคิดว่ามันจะกลายเป็นความจริงได้ง่ายๆ 5. สงสัยตัวเอง เราเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ การสงสัยตัวเองมากเกินไป มักจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ทำมากพอครับ แล้วพอทำน้อยผลลัพธ์น้อยเนี่ยก็มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็ชอบมองจุดแข็งของคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ แต่เราเนี่ยจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอย่างเป็นระบบ เช่น เขียนบันทึกความสำเร็จทุกๆวัน ชื่นชมตัวเองทุกๆวันครับ ข้อ 6 ความรู้สึกผิด ความไม่ดีพอ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร หลายคนใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ไปตามคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น หรือว่าคำตัดสินของโลกใบนี้ แต่แน่นอนว่าคุณจะต้องมั่นใจว่าคุณดีที่สุดแล้ว อย่าสำเร็จโดยใช้สิ่งอื่นมาเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองสำเร็จครับ แต่จงใช้สิ่งที่ตัวเองมี สร้างชีวิตตัวเองให้สำเร็จ จงใช้ทรัพยากรที่มี เราทุกคนเนี่ยไม่ได้ไม่มีทรัพยากรในความสำเร็จนะครับ เพียงแค่ว่าเราไม่มีไหวพริบในการใช้มัน นั่นคือสิ่งที่โทนี่โรบินบอกครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยไม่ต้องรู้สึกผิดกับความล้มเหลวที่ผ่านมา อยู่กับปัจจุบัน และรู้สึกว่าตัวเองดีพอเพราะว่าเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับปัจจุบันได้ คุณสร้างความรู้สึกดีพอได้ครับ โดยการลงมือทำตอนนี้ทันทีและเดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับเรียกว่าการดีพอ และมาถึงบทเรียนของความสำเร็จนะครับ อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นชาวนาที่กำลังหว่านเมล็ดพืชลงไปในพื้นนา เพราะฉะนั้นเราจะถอดบทเรียนจากชาวนานะครับ ข้อ 1 ไม่ใช่ทุกเมล็ดพันธุ์จะออกผล เราจึงต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ให้มากๆ เพราะว่าไม่ใช่ทุกเมล็ดที่จะประสบความสำเร็จได้ เราไม่อาจพึ่งพาเมล็ดพันธุ์เพียงอันเดียวได้ ข้อ 2 เราไม่ควรจดจ่อกับศัตรูเป็นหลัก แต่พุ่งงานไปที่เป้าหมายของตัวเอง โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คนที่กำจัดศัตรูแทบไม่ได้บรรลุเป้าหมายของตัวเองหรอกครับ เพราะว่ามัวเสียเวลาอยู่ตรงนั้น อย่าลืมว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จย่อมต้องมีศัตรูอยู่เสมอหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบพวกเขา เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ย่อมมีนกและขวากหนามเสมอ ชาวนาที่ฉลาดจะหว่านเมล็ดพันธุ์ต่อไป ไม่สนใจอะไรครับ 3. ตอนแรกเราจะต้องทำให้ดีที่สุด นั่นก็คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ จากนั้นจึงสามารถเก็บเกี่ยวได้ รางวัลของชีวิตย่อมตามมาหลังจากว่าคุณทำงาน จักรวาลย่อมให้รางวัลสำหรับคนที่พยายามครับ ไม่ใช่มีแต่ข้อแก้ตัวข้ออ้าง เรามักจะเห็นคนที่พยายามจะพลิกกฎธรรมชาตินี้ แต่การทำแบบนั้นครับ มันไม่ได้ช่วยให้คุณเกิดความสุขในระยะยาวเลย ข้อ 4 ครับ เราจะต้องมีความอดทน การเติบโตเนี่ยจำเป็นมากที่ต้องการเวลา เวลาในการยืนหยัดของคุณนั่นแหละครับ เราไม่อาจจะเก็บเกี่ยวพืชผลได้อย่างเต็มที่ ภายในแค่ 1-2 วันหรอกครับ หลังจากที่เราเนี่ยหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป การทำงานอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอครับ แต่ต้องบวกกับความอดทนด้วย การยืนหยัดด้วย จึงจะเกิดผลครับ ข้อ 5 ครับ เราจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านลงไป เมล็ดพันธุ์ที่ดีและไม่ดีจะติดตามไปชั่วชีวิต เราจึงควรระวังเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป นั่นก็คือความคิดของเรานั่นเองครับ หรือว่าการลงมือทำ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีหรือไม่ดีได้เสมอ ถ้าคุณคิดและลงมือทำอย่างสอดคล้อง ในเชิงบวก คุณก็จะได้รับผลในเชิงบวกครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ในเชิงลบ อิจฉาริษยา กลัว เศร้าโศก เสียใจ คุณก็จะได้รับผลของเมล็ดพันธุ์นั้นครับ ปลูกต้นส้มย่อมได้กินผลส้มนะครับ ปลูกต้นส้มเนี่ยได้กินทุเรียนไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็น podcast สั้นอุปสรรคและบทเรียนของความสำเร็จ หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ